สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูเด็ดๆของเฮาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำขนมเส้นน้ำแจ่วนะเจ้า น้ำแจ่วก็คือน้ำใสเนาะ เป็นน้ำอันตังเจียงของเปิ่นยะกินกันนะเจ้าเนาะ มาดูวัตถุดิบหลักเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะเจ้า บางทีเปิ่นก็จะใส่กระดูกหมูอย่างตัวเนาะ แต่วันนี้เฮาบ่มี เฮาใส่แต่หมูบดนะเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องในเจ้า เครื่องในหมูเนาะ ตึงไส้ตึงตับตึงตับขาวอย่างนี้นะเจ้า แล้วอันนี้ก็จะเป็น อ่า หากผักป้อมเนาะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็เป็นข่าอ่อนเจ้านี่นะ น้ำแจ่วนี่ขาดบ่ได้เลยนะ ข่าอ่อนเนาะเจ้าเนาะ เขาจะกินกับนี่เจ้าผักกะหล่ำเนาะ อันนี้ผักป้อมต้นหอม ส่วนอันนี้จะเป็นพริกนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะเอาไปตำเนาะ น้ำแจ่วนี่เปิ่นบ่ได้ใส่เป็นพริกป่นนะ เปิ่นจะใส่เป็นพริกดิบเจี๊ยะ จริงๆนี่ถ้าเป็นอันพริกแดงขี้หนูนี่จะเหมาะขนาดนะเจ้า แต่วันนี้เขามีเป็นพริกแบบนี้นะเจ้าเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นขนมเส้นนะเจ้า ขนมเส้นนี่ลวกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เป็นขนมเส้นแห้งเนาะ เฮามาลวกเองนะเจ้า ไปไปดูวิธีการทำกันเลยนะเจ้า มาเลยเจ้า ตั้งน้ำให้เดือดเนาะ เราก็จะใส่หากผักป้อมลงไป แล้วก็ข่า ใส่ลงไปเลย วันนี้เราใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะเจ้าเนาะ ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่ชูรส เพิ่มรสดีนะเจ้า ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ส่วนอันนี้จะเป็นหมูนะเจ้า ถ้าเราใส่ไปจูเจี๊ยะ มันจะเป็นก้อนเนาะ เราเอาน้ำนะเจ้า ใส่เลยแล้วก็สับลงไปเจ้า ถ้าเราเนี่ยอีเวลาเอาหมูลงไปนี่มันจะแบบเป็นก้อนในหม้อนะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า เราคลี่หมูเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ถ้าเราเนี่ยอีมันจะแบบเป็นก้อนนะ ถ้าเราใส่ลงไปกำเดียวเนี่ยจะเป็นก้อนเนาะ หลังจากนั้นใส่เครื่องในของเราลงไปเลยนะเจ้า โอ้ วันนี้เครื่องในหนักขนาด ให้เป็นโรคเก้าก็อดให้ละเนอมื้อนี้นะ จุกๆ แน่นๆเลยเจ้านี่นะเขาเนาะ มีการเครื่องในเนาะ นี่เจ้าน้ำแจ่วของเฮา พอเตอะ ใส่หมูอะหยังเครื่องในหมูอย่างนี้แน่นๆเลยนะเจ้า อันนี้เฮาสุกแล้วเนาะ เฮาปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเฮามาใส่กันเลยนะเจ้า มาแล้วเจ้า ก็นี่เฮาจะกินแล้วนะ เฮาจะเอาขนมเส้นใส่ถ้วยเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาน้ำของเฮานี่ใส่ลงไปเลย น้ำแจ่วเฮานี่นะพอ เหมาะๆเลยนะเจ้าเครื่องใน นะ ใส่น้ำนักๆ หน่อยนะ หลังจากนั้นใส่ผัก ผักสักหน่อยนึ่งเนาะ ผักป้อมต้นหอมแหมหน่อยนึ่ง นี่นะ แล้วก็ อันนี้จะเป๋นพริกเนาะ ใผชอบเผ็ดก็ใส่นักเนาะ พริกนี่เฮาจะมีน้ำมะนาวผสมอยู่นะเจ้าเนาะ สุดท้ายก็จะเป๋นหอมเจียวหรือว่ากากหมูของเฮานั่นเองนะเจ้า ใส่ลงไป นี่เจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า สำหรับเมนูขนมเส้นน้ำแจ่วของเฮานะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อเจ้า ถ้าใผเยียะบ่เป๋นก็ผ่อในคลิปของเฮาเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า